สวัสดีจ้า มื้อนี้มาตัดใบมะเขือเทศ บ่ให้มันบ้าใบเด้อ มาเบิ่งกัน เฮาสิตัดเพื่อที่จะบ่ให้มันไปเลี้ยงหน่วยมัน ตัดใบมันออก ถ้ามันหลายมันสิบ้าใบเด้อ เบิ่งเขาเจ้ามาดอกจ้า ที่จริงก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าก็งามเด้อล่ะ ปลูกไปปลูกมางามเด้อล่ะ ยาบ่ได้ใส่เทื่อเนาะ งามเสยเนาะ เจ้าของบ่ได้ใส่เองดอกว่า อ๋อ ก็ไปถ่ายหน่วยงามๆแหน่ ถ่ายอีหยัง มีทุกอย่างเด้อจ้า สวนมื้อนี้ เฮ็ดซุอย่างเลยกูนี่ ข้อยนี่ <laughs> หัวสิแตก <laughs> อย่ามาหัวขวนกูเด้ ว่าสิบ่ด่าเด้อมื้อนี้เด้อ บ่แม่นคนมักด่าปานนั้นดอกว่า มะเขือเทศก็มี บักหุ่งก็มี ว่าสิปลูกบักนาวอยู่จ้าปีหน้านี่ มันสิบ่ได้ซื้อ อยู่เกาหลีเด้อนี่ บ่ได้อยู่หม่องอื่นเด้อนี่ ตัดออกเบิดแล้วล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่วยนี่แปม แปมซูมมา มันหวานเด้อเด้อนี่ มันจนแตก มะเขือเทศหวานหวานพันธุ์นี่ เจ้านายซื้อมาให้ เบิ่งขวนมัน เห็นเขาเจ้าเห็นขวนมันไปแปม เบิ่งขวนมันงามงาม ที่เฮาซื้ออยู่มาร์ทนะ แพงเด้อจ้านี่ เวลามันออกลูกหลายๆ เฮาก็เอาไปแจกข้างเฮา แจกเจ้านาย แจกหมู่ แจกคนไทยนำกันที่เขาเจ้าอยู่ในเกาหลีนี่แหละจ้ะ โอ้ย เพลี้ยตอมกูแท้ สิแล้วบ่ละแปมมื้อนี้ แปมเพลี้ยคือหลายแท้แปม โอ้ แปมคืออยู่บ้านสูง
ตัวเองมาตัดฝั่งนี้ข้างหลังนี่ สวยๆเนี่ย
ลองใส่ตะปูเบิดนี่ ตัดได้สาม เจ้าของบ่มาตัดเอา ไปจับให้ก็ได้ตัว ภาษาโทรศัพท์ ล่อใส่กูซื่อนี่นะ ว่าสิบ่จ่มแล้ว มันบ่จ่มจั่งใดเนาะ ก็เบิ่งแหน่ ทางนั้นทางนี้อยู่ ตัดทางใดก็สิได้คือกันนั่นล่ะแปม ต้นมะเขือเทศมันก็สูงจังโฟมแบบแปมบ่เอาโฟมมาให้นะ
ตัดตรงที่มันหย่อนหย่อนลงมาแค่
โอ้ยห่านี่ว่าแตะกูแทนว่า
ก็ตัดไอ้ที่มันหย่อนหย่อนลงมา ตัดออกแค่นั้น
งามแท้ๆเขือเทศ ปลูกเป็นปีแล้วยังได้กินคือเก่า นี่สามต้นหนึ่งเด้อจ้าอยู่นี่ ปลูกไว้สามต้น
ตัวเองเก่งจังเลยอ่ะ
<laughs> คักอยู่ดอกอัน เรื่องย่องย่องใส่คน <laughs> เงืดหลาย นี่หอดเฮียนกูนอนหลับแต่2 ทุ่มกู ย้อนอันขี้มักย่องคอย่องใส่เนาะ เป็นคนขี้มักย่องเนาะเขาย่องใส่หยังก็เฮ็ดออแล้วเนาะหอดเฮียนเมียว่าซั่น โอ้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  เบิ่งเบิ่งอันเพิ่นปิดเฮาเด้อ เห็นบ่
ปิดสกรีน
เออปิดสกรีนเบิ่งนะจ๊ะนี่โอ้ยของต้นบักฮุ่งข่อยแล้ว เมืองเฮาเกาหลีดีดีจ้ะนี่เบิ่งเขาเจ้าอันแป๊มให้เพิ่นเบิ่งนะ เห็นบ่ผ้าห่มมันสิเลื่อนลงมาปิดเพื่อที่จะบ่ให้เฮาเนี่ยมันหนาวเกินไปบ่ให้บักพริกเนี่ย มันตายได้อจ้ะเวลาหน้าหนาวแต่ว่า มันเบิดหนาวแล้วล่ะ มื้อวานนี่มื้อสุดท้ายเบิดหนาว
อุ้ยมะละกอ มันจะสุกแล้วเธอ
เออใช่ ไปมาเนี่ยนี่บักฮุ่งบักฮุ่งข่อยจงไว้แต่กินอันสุกเด้อนี่
เฮ้ยจะสุกละ
บักฮุ่งข่อยปลูกไว้สิกินสุกนี่หน่วยนี่ แต่ว่าเอาไว้ให้เจ้านายก่อนหน่วยหนึงจ้ะนี่แล้วเจ้าของค่อยกินมีสองต้น มีบักฮุ่งแล้วก็มีมันมะละกอ คักบ่มืดแล้วเด้อมื้อหน้าค่อยมา พ้อกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบาย